Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะ ครับ
Well, this week we are talking about living with courage.
และทั้งสัปดาห์นี้นะครับเราพูดถึงการดำเนินชีวิตด้วยใจที่กล้าหาญ
This is God's will, God's plan for our lives.
เพราะตรงนี้เป็นแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรานะครับ
He does not want us to be discouraged or timid or fearful.
พระองค์ไม่อยากให้เรานิดๆหน่อยๆก็รู้สึกว่าหมดกำลังใจหรือว่าขี้กลัวขี้ขลาดไปกับเรื่องต่างๆ
There are so many things God has prepared for us.
เพราะมันมีสิ่งดีๆมากมายที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
Victories and freedoms and fruitfulness that He has prepared for us.
ชัยชนะนะครับเสรีภาพแล้วก็ชีวิตที่เกิดผลอย่างมากมายที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับ เรา
But when we lack courage,
แต่ถ้าเราเนี่ยหมดกำลังใจลง
we cannot possess what He has prepared for us.
เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปยึดครองเอาในสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราล่วง หน้า
That's why if you read the Old Testament,
นี่คือเหตุผลว่าถ้าคุณอ่านจากพันธสัญญา เดิม
there's so many times God speaks to His people to be courageous.
คุณก็จะเห็นว่าพระเจ้าพูดกับผู้คนของพระองค์บ่อยมากเลยว่าจงกล้าหาญเถิด
Remember when Moses passed away
จำได้ไหมครับตอนที่โมเสสเองเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว
and Joshua became the new leader?
และพระเจ้าก็เลือกโยชูวาขึ้นมาเป็นผู้นำคนต่อไป
The very first thing God spoke to Joshua about
อย่างแรกเลยนะครับที่พระเจ้าได้พูดกับโยชู วา
was this: be courageous, don't be afraid, be courageous.
คือจงกล้าหาญเถิดอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลย
As I was with Moses, I will be with you.
แล้วเราก็จะอยู่กับเจ้าอย่างที่เราได้อยู่กับโมเสสมาแล้ว
And to so many other leaders, God spoke these same words.
แล้วกับผู้นำคนอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับที่พระเจ้าก็ได้กล่าวประโยคนี้กับเขา
Why did God say those things?
ทำไมพระเจ้าถึงต้องพูดอะไรแบบนี้ด้วย
Because God knew
เพราะพระเจ้ารู้
that when fear grips the hearts of His people,
ว่าถ้าความกลัวเนี่ยมันเข้ามาจับกุมหัวใจผู้คน
or when they lack courage in their heart,
หรือถ้าเขารู้สึกว่าขาดความกล้าหาญใน จิตใจ
the enemy can stop them from possessing what God has prepared for them.
ศัตรูก็สามารถที่จะเข้ามาหยุดยั้งหรือขัดขวางทำให้เขาไม่มีโอกาสยึดครองในสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียม ให้
And it's the same truth for us as well today.
แล้วก็ยังเป็นความจริงสำหรับเราในทุกวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
There are so many Christians
มีคริสเตียนมากมาย
that are missing out on what God has prepared for them.
ที่ได้พลาดสิ่งดีๆที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเขา
Not because they're not good enough,
ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ ครับ
but because they lack the courage to possess and walk into what God has for them.
แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่มีกำลังใจไม่มีความกล้าหาญที่จะยึดครองเอาในสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเรามอบให้กับท่าน
Therefore, it's so important to live with courage with the help of the Word of God.
ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราต้องดำเนินชีวิตด้วยใจที่กล้าหาญด้วยความช่วยเหลือที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้านะครับ
And I'm telling you, it's possible to live that way.
และผมอยากจะบอกคุณว่าการดำเนินชีวิตแบบนั้นอ่ะมันเป็นไปได้อยู่แล้ว
No matter what circumstances you're in or the challenges that face you.
ไม่ว่าตอนนี้คุณจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหนหรือว่ามีความน่าท้าทายอะไรบ้างที่มันมายืนตะโกนท้าทายคุณ
Or what the assignment and responsibilities of your life
หรือว่าความรับผิดชอบงานที่คุณได้รับมอบหมายมาในชีวิตนี้จะเป็นยังไงก็ตาม
You can live with courage.
ให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณสามารถจะดำเนินชีวิตด้วยใจที่กล้าหาญได้
And courage will help you to possess what God has prepared for you.
เพราะความกล้าหาญนี้มันจะช่วยให้คุณสามารถเข้าไปยึดครองเอาในสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเรามอบให้กับ เจ้า
And we're not just talking about being courageous with our own strength.
เราไม่ได้พูดถึงการมามีใจกล้าหาญด้วยกำลังหรือว่าความกล้าของเราเองนะครับ
We're talking about receiving courage from God.
แต่เราพูดถึงการรับเอาความกล้าหาญที่มาจากพระเจ้า
God not only tells you to do something or live a certain way,
คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าไม่เคยบอกให้คุณเนี่ยทำอะไรบางอย่างหรือว่าดำเนินชีวิตในลักษณะนี้นะ
but He empowers you to live that way and do those things.
และพระองค์ก็ปล่อยให้คุณทำด้วยกำลังของคุณจริงๆแล้วพระองค์คอยเสริมพลังให้คุณทำในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยได้อยู่เสมอ
So you can cultivate and develop courage with the help of God in your life.
คุณสามารถที่จะทำให้ใจที่กล้าหาญเนี่ยมันเกิดมากขึ้นมากขึ้นในชีวิตของคุณด้วยความช่วยเหลือของพระเจ้าได้
The key text for this week is Proverbs 28:1.
ข้อพระคัมภีร์หลักนะคะประจำสัปดาห์สำหรับอาทิตย์นี้ก็คือสุภาษิตนะคะบทที่28ข้อ 1
It says, the wicked flee when no one pursues, but the righteous are bold as a lion.
คนชั่วร้ายก็หนีเมื่อไม่มีใครไล่ตามแต่คนชอบธรรมก็กล้าหาญอย่างสิงห์หนุ่ม
Think about the contrast here, the difference here.
คุณลองนึกถึงความแตกต่างสิ่งที่ตรงข้ามกันในข้อนี้แล้วกัน
Those who don't know God and don't walk in the ways of God,
คนที่เขาไม่รู้จักพระเจ้าหรือไม่ได้ดำเนินชีวิตตามเส้นทางของพระองค์
they're running in fear, even the Bible says, even when no <laughs> one is pursuing them.
คือเขาก็วิ่งหนีด้วยความกลัวถึงแม้ว่าไม่มีใครเนี่ยไล่ตามเขานะครับ
That's not the life for us.
จริงๆมันไม่ใช่ชีวิตสำหรับเราเลย
Always looking back and afraid of this, afraid of that.
ที่การที่เราจะเดินไปข้างหน้าแต่ต้องคอยมองหลังตลอดว่ามีอะไรวิ่งตามมาไหมหรือว่ากลัวนู้นกลัวนี้อยู่ตลอดเวลา
Living in fear when nobody is trying to harm us.
ดำเนินชีวิตอยู่ในความกลัวทั้งๆที่ก็ไม่มีใครจ้องจะทำร้ายเรานะครับ
That's not the life God has called us to live.
ซึ่งมันก็ไม่ใช่ชีวิตอย่างที่พระเจ้าอยากจะให้เรามี
But he says, but the righteous are bold as a lion.
แต่คนชอบธรรมมีความกล้าหาญอย่างกับสิงห์หนุ่ม
It's a mental picture God <laughs> wants us to have.
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาพในความคิดในจิตใจที่พระเจ้าอยากจะให้เราเนี่ยสร้างขึ้นมานะ
You might have seen documentaries of the safaris in Africa.
คุณอาจจะเคยดูจากสารคดีนะครับซาฟารีที่อยู่แถบแอฟริกา
You've seen the lions walking around.
แล้วคุณก็เห็นว่ามันมีสิงโตเดินไปเดินมานะ ครับ
They look so bold. They look so courageous.
มันดูกล้าหาญมันดูแข็งแกร่งจังเลย
That's a picture that God is giving us about our life.
ตรงนั้นก็คือภาพที่พระเจ้าอยากจะให้กับเราเกี่ยวกับชีวิตของตัวเรา เอง
And the righteous here is talking about you.
และคนชอบธรรมตรงนี้จริงๆก็พูดถึงคุณนั่นแหละ
Because if you're born again, you're righteous in Christ.
เพราะถ้าเกิดคุณเป็นผู้ที่บังเกิดใหม่แล้วคุณก็เป็นคนชอบธรรม ในพระคริสต์
So what it is saying is that every child of God who is righteous can live with courage in their life.
ในความหมายของข้อนี้ก็คือลูกของพระเจ้าซึ่งเป็นคนชอบธรรมแล้วเนี่ยสามารถจะดำเนินชีวิตด้วยใจที่กล้าหาญได้
That you're not running and hiding in fear.
คุณไม่จำเป็นต้องดำเนินชีวิตโดยการวิ่งหนีหรือหลบซ่อนตัวด้วยความ กลัว
But you're facing everything you need to face with courage in God.
แต่คุณกล้าที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเผชิญด้วยความกล้าหาญที่มาจากพระเจ้า
So we're talking about 5 truths to living with courage.
เรากำลังพูดถึงความจริง5ประการนะครับในการที่จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตตามความจริงนี้
The first truth we talked about yesterday
ความจริงแรกนะครับที่เราได้พูดถึงก็คือ
was that we need to constantly meditate on the greatness of God.
เราจำเป็นต้องคิดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่เสมอนะครับ
And when we do that, then courage will be infused in our hearts, in our minds.
พอเมื่อเราทำแบบนั้นเราจะเห็นว่าความกล้าหาญเนี่ยมันเหมือนกับได้รับเชื้อเพลิงเนาะมันก็ทำงานในจิตใจของเราได้อย่างดี
So constantly look at creation
ให้เรามองดูการทรงสร้างอยู่ เสมอ
and think about how great God is.
และดูซิว่าโหพระเจ้านี่ยิ่งใหญ่จริงๆเลย
Think about the miracles God performed,
ให้คิดถึงการอัศจรรย์ต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงกระทำ
which you can read in the Bible.
ซึ่งคุณก็สามารถจะหาอ่านได้จากในพระ คัมภีร์ นะ
And think about how great God is.
เพื่อคุณจะได้คิดถึงว่าโอ้พระเจ้าของเรานี่ยิ่งใหญ่เหลือ เกิน
That's one way to cultivate courage in our hearts.
นั่นมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะทำให้ความกล้าหาญซึ่งอยู่ในใจของเราตอนนี้มันเติบโตมากขึ้น
All right, so the second truth is this.
และความจริงอันที่สองก็คือ
Courage comes from practicing the presence of God.
ความกล้าหาญเกิดขึ้นจากการที่เราฝึกตัวเองอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า
Courage comes from practicing the presence of God.
ความกล้าหาญเกิดขึ้นเมื่อเราเนี่ยฝึกตัวเองให้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า
What do I mean by that?
ผมหมายความว่ายังไงเหรอครับ
For me, this message, this point is probably one of the most important things we can learn in our Christian life.
คือสำหรับผมนะครับข้อตรงนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดที่เราควรจะเรียนรู้ในชีวิตคริสเตียน
Because this is the key to everything.
เพราะตรงนี้มันคือกุญแจที่จะทำให้เกิดสิ่งดีๆทุกอย่างใน ชีวิต
So the theological truth, the positional truth, is that all of us have the presence of God.
ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วนะครับทางฝ่ายวิญญาณก็คือว่าเราทุกคนมีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของ เรา
The Bible says we are the temple of the Holy Spirit.
เพราะพระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์
And so positionally, we have the presence of God.
ดังนั้นถ้าเราพูดกันถึงตำแหน่งของเราตอนนี้คือเราเป็นผู้ที่มีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่กับเรา
But many Christians live without that awareness.
แต่คริสเตียนหลายๆคนดำเนินชีวิตโดยไม่ได้คิดถึงความจริงตรงนี้เลย
There is power when we acknowledge and when we live in awareness of that presence of God and practice that presence of God.
มันมีพลังนะคะเมื่อเราดำเนินชีวิตโดยการบอกตัวเราเองเสมอว่าการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในเราแล้วฝึกที่จะทำให้เราเนี่ยรับรู้ว่าการทรงสถิตของพระองค์อยู่กับเราตลอด เวลา
And we can practice this whether it's in our personal life or whether with the church body.
เราสามารถที่จะฝึกทำตรงนี้ได้ในชีวิตส่วนตัวแล้วก็เมื่อเราเนี่ยมีโอกาสมาที่คริสตจักรมาอยู่รวมกันในพระกายของพระองค์
Just taking time to worship God.
คือคุณเองก็ต้องจัดเวลาส่วนตัวที่จะนมัสการพระเจ้า
Taking time to Talk to Him.
หาเวลาที่จะคุยกับพระองค์
Taking time to acknowledge His presence in your life
ใช้เวลาที่จะคอยบอกตัวเองว่าการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา
will cause courage to rise up in your heart.
มันก็จะทำให้ความกล้าหาญเนี่ยมันเกิดขึ้นหรือว่าทำงานในจิตใจของคุณ
In Psalms 27:14 it says,
ในสดุดีนะคะบทที่ 27 ข้อ 14 ได้บอกว่า
Wait for the Lord, be strong, and let your heart take courage. Wait for the Lord.
จงรอคอยพระเจ้าจงเข้มแข็งและให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิดจงรอคอย พระเจ้า
No, it says, wait for the Lord.
เห็นไหมครับตรงนี้บอกว่าจงรอคอยพระเจ้า
Now, and when we learn to wait for the Lord, it says that our heart will take courage.
เมื่อเราเรียนรู้ที่เราจะรอคอยพระเจ้านะครับตรงนี้บอกว่าใจของเราจะมีความเข้มแข็งแล้วก็กล้าหาญขึ้น
It's such an important truth to practice.
มันเป็นความจริงที่สำคัญมากๆที่เราจะต้องฝึกทำเป็นประจำ
Many times in my teaching, I have explained the word wait from the Old Testament.
หลายๆครั้งนะครับในการสอนของผมเนี่ยผมก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการรอคอยในข้อนี้นะครับ
The Hebrew word wait,
คำจากภาษาฮีบรูที่บอกว่ารอคอยนี้
simply means to spend intimate time with God.
คือมันคือการใช้เวลาส่วนตัวที่อยากจะสร้างความสนิทสนมกับพระเจ้า
That's the basic meaning of the word wait.
นั่นก็คือความหมายของคำว่ารอคอยนะ ครับ
See, when we practice the presence of God like that,
เมื่อเราเนี่ยฝึกที่จะให้ตัวเองอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าหรือเตือนตัวเองเกี่ยวกับการทรงสถิตนี้ เนี่ยทุกๆวัน
it says your heart will take courage.
ในข้อนี้บอกว่าจิตใจของท่านจะกล้าหาญ
This is how courage comes in our lives.
นี่ก็คือวิธีที่จะทำให้ความกล้าหาญทำงานในจิตใจของเรา
By practicing the presence of God.
โดยการที่เราฝึกแล้วก็บอกกับตัวเองถึงการทรงสถิตของพระเจ้าเสมอ
By always living with this awareness that God is with us, His presence is with us.
ให้ดำเนินชีวิตโดยการมีจิตสำนึกแบบนี้เสมอว่าพระเจ้าอยู่กับเราการทรงสถิตของพระองค์เนี่ยอยู่กับเราตลอดเวลา
And it does not mean you have to always feel His presence.
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องรอให้คุณรู้สึกสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตนั้นก่อน นะครับ
But when you live aware of it,
แต่จริงๆเมื่อคุณดำเนินชีวิตโดยการบอกกับตัวเองแบบนี้เสมอ
you don't have to feel it.
คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ความรู้สึกภายนอกเกิดขึ้น ก่อน
That truth will become a reality in your heart even when you don't feel it.
ความจริงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการเปิดเผยสำแดงขึ้นในจิตใจของคุณถึงแม้ว่าภายนอกคุณจะไม่รู้สึกอะไร ก็ตาม
The truth is the awareness of God's presence always creates courage in our lives.
ความเป็นจริงก็คือการที่เราเนี่ยมีจิตสำนึกถึงการทรงสถิตของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราเสมอนะครับมันจะทำให้เรามีใจที่กล้าหาญเกิดขึ้น
Now you notice that every time God said to his people, be courageous in the Old Testament,
คุณสังเกตไหมคะว่าทุกครั้งที่พระเจ้าเนี่ยได้พูดกับประชาชนของพระองค์ว่าอย่ากลัวเลยจงกล้าหาญเถิดนะ ครับ
He always added this,
พระองค์จะเพิ่มเติมตรงนี้เข้าไปเสมอ
for I am with you.
เพราะเราอยู่กับเจ้า
I will be with you.
เราจะอยู่กับเจ้า
I'm with you.
เราอยู่กับ เจ้า
And the very fact that I'm with you Should fill your heart with courage is what God is trying to tell them.
และความเป็นจริงที่พระเจ้าย้ำว่าเราอยู่กับเจ้าเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีใจที่กล้าหาญขึ้นได้
And it's a huge difference between a human being being with you and God being with you.
มันมีความแตกต่างนะครับระหว่างมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยที่คอยอยู่เคียงข้างคุณกับการที่พระเจ้าอยู่กับคุณตลอด เวลา
And it's great to have people around us. I'm not saying it's wrong.
มันก็ เป็นอะไรที่ดีนะครับที่เราจะมีผู้คนที่อยู่รอบตัวเราเสมอผมก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี นะ
But let's say you're facing a challenging time.
แต่ยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าตอนนี้คุณเจอกับสถานการณ์ที่มันเป็นปัญหามันดูน่าท้าทาย
Right?
เหลือเกิน
Or you need some kind of deliverance in your life.
หรือว่าคุณต้องการความช่วยเหลือการปลดปล่อยใดๆในชีวิตของ คุณ
And your best friend can be with you
คือเพื่อนสนิทของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ข้างๆคุณแหละ
to encourage you.
เพื่อจะให้กำลังใจ คุณ
But your best friend has no power to deliver you.
แต่เพื่อนสนิทคุณก็ไม่มีพลังที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากเรื่องนั้นได้
But when God's presence is with you,
แต่ถ้าการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่กับคุณล่ะ
He's not just there to make you feel good,
พระเจ้าไม่ได้มาอยู่กับคุณเพื่อจะทำให้คุณแค่รู้สึกดี นะ
but He has the power to deliver you.
แต่พระองค์ยังมีพลังที่จะช่วยเหลือคุณให้หลุดพ้นจากปัญหานั้นได้ด้วย
And He has the power to help you gain victory.
และพระองค์มีพลังที่จะช่วยให้คุณเนี่ยเห็นชัยชนะเกิดขึ้น
That's why
นี่คือเหตุผล
when we know and are aware that God is with us,
เมื่อเรารู้แล้วก็บอกกับตัวเองเสมอนะคะว่าการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่กับ เรา
and when we practice the presence of God,
และเมื่อเราฝึกที่จะคิดถึงการทรงสถิตของพระเจ้า เสมอ
we'll be full of courage in the face of great challenges.
จิตใจของเราจะเต็มไปด้วยความกล้าหาญนะครับต่อให้เราต้องเจอกับอะไรก็ตาม
So practice the presence of God daily.
ก็อย่าลืมนะครับที่จะฝึกรับรู้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้าทุกๆวัน
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we do thank you
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์
that your word says
ที่ถ้อยคำของพระองค์ได้ กล่าวไว้ว่า
that you are in us, with us, around us,
พระองค์ทรงอยู่ในเราอยู่รอบตัวเราอยู่กับเราเสมอ
every single moment of our lives.
ในทุกๆวินาทีของชีวิตเราเลย
So we lay down our fears
เราขอวางความกลัวของเราลง
because we know you are with us.
เพราะเรารู้ว่าพระองค์อยู่กับเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, we pray that you'll have a wonderful day today.
เราอธิษฐานนะคะว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีแล้วก็สุดยอดของคุณเลย
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ